Mission to themoonpodcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับประวิทยานุสาหะครับ วันนี้เนี่ยผมเอาบทความที่เป็น Big Read จาก Financial Times นะครับที่ชื่อบทความว่า Inditex and the Future of Retail Don't Believe in the Death of the High Street นะฮะ คือเสื้อผ้าแฟชั่นแบบ High Street เนี่ยที่เราอาจจะมีโอกาสได้ไปช้อปปิ้งกันอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับอย่างเช่นแบรนด์ H&M Guess Gap Zara Topshop อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงวิกฤตโควิด -19 เนี่ยหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรทีเดียว Topshop ในเมืองไทยเองก็ถึงขั้นต้องปิดเลยเนี่ยนะฮะ แน่นอนว่าเรื่องของแบรนด์พวกนี้มันไม่ได้มีแค่เฉพาะเรื่องโควิดมันมีประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานาโดยผมคิดว่าปัจจัยใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือโควิดนี่แหละนะครับแต่ละแบรนด์เนี่ยจริงๆเขาก็หันมาสนใจขายผ่านช่องทางออนไลน์กันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่า เนื่องจากโครงสร้างแล้วก็ ecosystem ที่มันใหญ่มากเนี่ยหลายแบรนด์เองก็ยังไม่สามารถใช้ทรัพยากรได้อย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการสต็อก นะครับมีความยากลำบากแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงของโควิดเองเนี่ยความต้องการของผู้บริโภคเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็เปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่ว่าคนซื้อน้อยลงอย่างเดียวแต่ว่าแบบลักษณะต่างๆที่ซื้อก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเครือ Inditex เนี่ยซึ่งเขาก็เป็นเจ้าของแบรนด์อย่าง Zara แล้วก็หลายหลายแบรนด์ Pull and Bear อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับประคับประคองตัวเองมาได้นะฮะต้องบอกว่าคือสำหรับ High Street Fashion เนี่ยไอ้ครั้งนี้นี่อาจจะเป็นวิกฤตใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีอาจจะว่าใหญ่สุดหลายร้อยปีเลยก็ว่าได้นะครับ สิ่งที่ Inditex ทำนะฮะก็คือเขาเปลี่ยนสาขาเนี่ยให้มาอยู่ในรูปแบบของ Hybrid Store สาขาที่ยังเปิดอยู่นะฮะคือมันมีสาขาที่ปิดไปด้วยแต่ว่าสาขาที่ยังเปิดอยู่เนี่ยมีประมาณสัก 6,700 สาขาซึ่งทาง Inditex เองเนี่ยเขา เอาไอ้สาขาเนี่ยมาแล้วก็คิดใหม่แน่นอนนะฮะมันเป็นช่องทางขายแบบออฟไลน์แบบเดิมด้วยแหละนะครับแล้วก็มีประเภท Curbside Pick Up นะฮะก็คือคุณสั่งมาแล้วก็มา pick up นะฮะเหมือนเราไป pick up ร้านอาหารเนี่ยแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่านอกจากเอาออฟไลน์ออนไลน์มารวมกันต่างๆเป็นแบบที่เราเรียกว่า Omni Channel เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามทำอีกอันหนึ่งก็คือทำให้มันเป็นศูนย์กระจายสินค้าขนาดย่อมๆด้วยนะฮะ หรือว่าเรียกว่า Mini Distribution Hub การใช้ หน้าร้าน 6,000 สาขาเนี่ยเพื่อเป็นคลังสินค้าเนี่ยมันทำอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้น คือทำให้ของถึงมือผู้บริโภคเร็ว แล้วก็ประหยัดค่าส่งเราลองคิดดูนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าส่งของแบรนด์แฟชั่นเนี่ย แล้วก็ความเร็วเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะในการที่ทำให้คนซื้อหรือไม่ซื้อถ้าเราลองซื้อแบรนด์ไหนแล้วส่งของ2 อาทิตย์อย่างเงี้ยเราคงไม่อยากได้มันมีความ impulse อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่องค่าส่งมันก็เป็น part สำคัญมากเลยของแบรนด์ต่างๆอันนี้ไม่รวมถึงขาคืนด้วยนะฮะเราเคยทำรายงานชิ้นหนึ่งเกี่ยวกับการคืนสินค้า fast fashion ว่า มันเป็นโอ้โห ต้นทุนมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นถ้ามันล่นระยะพวกนี้ลงได้เนี่ยมันก็ช่วยนะฮะเราลองนึกถึงเมืองไทยนะฮะเมืองไทยเนี่ยโพเมโลก็ทำอะไรคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันก็คือว่าเขาไปตั้งจุดต่างๆในตามออฟฟิศตามอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้คุณอย่างน้อยได้ลองหรือว่ามาคืนสินค้าตรงนี้เนี่ยซึ่งมันจะลดต้นทุนเรื่องโลจิสติกไปได้เยอะมาก ต้นทุนโลจิสติกซึ่งมันแพงขึ้นเรื่อยๆในช่วงวิกฤตด้วยเนี่ยนะครับก็ทำให้ Inditex สามารถบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ได้นะฮะ หนึ่งใน เทคโนโลยีสำคัญก็คือ RFID ที่ Inditex เอามาใช้นะฮะ RFID เนี่ยเราค่อนข้างจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มันคือ Radio Frequency Identification นะครับเอามาสมมุติว่าเราสแกน RFID ในคลังเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้อยู่ตรงไหนของตรงไหนนะฮะแล้วก็เอาไป track สินค้าได้ด้วยนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันทำให้ Inditex เนี่ยทราบถึงจำนวนแล้วก็รายละเอียดของสินค้า ในแต่ละสาขาได้อย่างละเอียด ซึ่งต้องบอกว่าไม่ง่ายนะฮะไม่ง่าย ใครที่ทำงานอยู่เกี่ยวกับ Inventory จะรู้ว่า RFID นี่มีประโยชน์มากนะทำให้โดยเฉพาะสินค้าประเภทแบบนี้นะที่เป็นชิ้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 นย่อยย่อยย่อยมีไซส์มีสีมีอะไรเงี้ย work มากนะครับ Inditex เนี่ยเริ่มติดตั้งนะฮะ RFID เนี่ย10 ปีละแต่เพิ่งจะมาเสร็จสมบูรณ์กันในปี 2019 นี่แหละนะครับผลของมันน่าสนใจ ในปี 2019 เนี่ยยอดขายช่องทางออนไลน์เนี่ยนะครับอยู่ที่ 14%ของยอดทั้งหมด 28,000 ยูโร 14%ของ 28,000 ยูโรนะครับ ในปี 2020 เนี่ยยอดขายช่องทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 32%แต่ที่น่าสนใจสุดๆไปเลยก็คือว่าตอนสิ้นปี 2020 เนี่ยรายได้จากช่องทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 77%สูงกว่ายอดขายเฉลี่ยจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์ทั่วโลกเนี่ยถึง 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น in line กับแบรนด์อื่นก็คงจะไม่ได้มีอะไรน่าประหลาดใจ แต่ว่าการที่เขาจัดทำเรื่องเนี้ย เรื่อง RFID เอาเข้ามาใช้ แล้วทำให้มันเป็น mini distribution hub ได้เนี่ยมันทำให้เขาสามารถขายได้มากกว่าคนอื่นเนี่ย3เท่าเลยนะฮะ อนาคตต่อไปจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าตัวเลขออนไลน์จะสวยแต่ว่าประธานของ Inditex เนี่ยเขาก็ยังเชื่อมั่นนะ ว่ายังไงแฟชั่น ต้องมีหน้าร้าน เขากล่าวบอกว่า I don't believe in the death of the high street เขาเชื่อว่า in store เนี่ยยังไงก็ไม่หายไปไหนนะครับ แต่อย่างไรก็ดีโมเดลมันอาจจะเปลี่ยน ประธานของ Inditex เนี่ยบอกว่าเขาเชื่อว่า in store ต้องมีมันเป็นเรื่องของ experience มันเป็นเรื่องของการได้จับสินค้ามันเป็นเรื่องของการที่เราได้เจอตัว Inditex เนี่ยได้เจอกับลูกค้าตัวเป็นๆแต่เขาบอกว่ามันก็คงจะเป็น hybrid model ที่ประสานช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ไปด้วยกัน เพื่อเพิ่มศักยภาพของตัวร้านนั้นๆ ขึ้นไปอีก ทีนี้คำถามก็คือว่าทำไม Inditex ถึงเชื่อแบบนั้น เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Inditex เนี่ยมี supply chain ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับใครที่ทำ case study บ่อยๆเนี่ย ก็จะทราบว่าเครือ Inditex เนี่ยเขาทำงานเร็วมากนะฮะจากขั้นตอนรออนุมัติดีไซน์ไปจนถึงวางขายจริงเนี่ยใช้เวลา 3 สัปดาห์เท่านั้นบางที 2 สัปดาห์ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยในช่วง mid season ทางบริษัทสามารถเพิ่มหรือว่าลดจำนวนสินค้าให้ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว เวลามันออกสินค้ามันเป็นฤดูกาลเนี่ยนะครับบางทีมันคาดเดายากเหมือนกันนะผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมติว่าฤดูกาลนั้นเนี่ยบังเอิญมันเกิดหนาวแบบมากขึ้นมาเนี่ยลักษณะเสื้อผ้าที่ขายได้เขาจะเปลี่ยนไป และเช่นเดียวกันถ้ามันร้อนกว่าปกติก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน Inditex บอกว่านโยบายของ Inditex เนี่ย pull มากกว่า push เขาบอกกลยุทธ์ของพวกเขาเนี่ยคือการดึงดูดให้ลูกค้าเข้ามาหา โดยการเลือก location ที่ดี ดีไซน์หน้าร้านให้น่าสนใจ ดึงดูดให้คนเดินเข้ามา Inditex เนี่ยด้วยนโยบายนี้นะฮะเขาก็เลยทุ่มงบประมาณไปกับการเลือกทำเลมากกว่าการโฆษณา ก็คือใช้เงินกับทำเลเยอะหน่อย เขาใช้คำพูดคำว่า make what it sells มากกว่า sell what it makes นะครับ <laughs> คำนี้ก็น่าสนใจดี ก็คือว่าคุณต้องทำอะไรที่มันขายได้ ไม่ใช่ว่ามีอะไรแล้วจะขายนั้นนะครับในอดีตเนี่ยมิสเตอร์ออเตกานะฮะผู้ก่อตั้ง Inditex นะเป็นมหาเศรษฐีของโลกเนี่ยมักจะทำเสื้อผ้าปริมาณน้อยมาขายก่อน หากอันไหนขายดีเนี่ยเราก็ค่อยผลิตเต็มรูปแบบ แนวคิดเชิงผลิตสิ่งที่ขายได้มากกว่าขายสิ่งที่ผลิตเนี่ย เป็นหัวใจที่ Inditex ยังใช้ถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็เป็น case study ที่เราได้อ่านกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะฮะแต่มันก็มีความท้าทายอยู่เหมือนกันสำหรับเคสของ Inditex นะครับเขาทำได้ดีมากในออนไลน์ แม้จะเจอโควิด แต่ว่าอีกปัญหาหนึ่งที่มันรุมเร้า High Street Fashion Fast Fashion อยู่เนี่ยก็คือเรื่องของ sustainability เนาะเราก็มีประเด็นนี้ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็เรื่องของแรงงาน โดยเฉพาะเคสแรงงานที่ซินเจียงอุยกูร์ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นประเด็นนะฮะซึ่งก็ไม่ได้โดนแบรนด์เดียวแหละคนอื่นก็โดนเหมือนกันนะฮะเขาก็มีวิธีการบริหารจัดการกันไป แล้วก็ได้ยินข่าวกันไปพอสมควรเรื่องนี้ Inditex ออกมาประกาศว่าจะมีนโยบายการใช้ zero waste to landfill นะฮะ แล้วก็ใช้ลดการใช้พลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งอะภายใน 2023 ก็คืออีก 2 ปี นอกจากนั้นเนี่ยจะลดการใช้น้ำในขั้นตอนการผลิตให้ได้ 25%ภายในปี 2025 ส่วนปัญหาการใช้แรงงานทางแบรนด์ได้ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องระมัดระวังมากในอนาคต เพราะมัน sensitive จริงๆ supply chain ของเสื้อผ้าอาจจะไม่ได้ยาวเหมือนกับ ธุรกิจบางอย่าง แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่มันจะไปโดนในเรื่องการใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องตามหลักสากล อีกความท้าทายหนึ่งมาจากตัวธุรกิจเองนะฮะก็คือปัญหาการแข่งขันไม่ใช่หรอกจะเรียกปัญหาก็ไม่เชิงมันคือการแข่งขันอันเข้มข้นในวงการแฟชั่น นะครับตัวอย่างเช่น Shein เนี่ยคู่แข่งรายใหญ่จากจีนเมืองไทยผมว่าหลายท่านก็ใช้นะฮะคือเสื้อผ้าเยอะมากราคาถูกมากก็เป็นปัญหาให้กับ Zara ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งโอเคหลายคนบอกเฮ้ยมันคุณภาพไม่เหมือนกัน แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ต้องการคุณภาพสูงก็ได้ในของบางอย่าง แบรนด์ที่แต่ก่อนใช้ออนไลน์อย่างเดียว เช่น ASOS หรือว่า Boohoo เนี่ยก็เริ่มมีการวางขายหน้าร้านจริงเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเอ้ยออนไลน์มันก็มีข้อจำกัด เช่นไปขายที่ Nordstrom นะฮะหรือว่าไปขายในห้างสรรพสินค้า อัลชายาที่ตะวันออกกลางอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวงการแฟชั่นถูก disrupt เยอะมากในช่วงโควิด -19 เพราะว่าคนไปหน้าร้านไม่ได้นะครับ แล้วก็ วิกฤตด้วยอะเนาะเสื้อผ้ามันก็อาจจะใส่ของเก่าได้ก่อนอะไรแบบนี้อย่างไรก็ดีเนี่ยผมเชื่อว่าหมดวิกฤตเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจในวงการแฟชั่นโดยเฉพาะ High Street Fashion ซึ่งเป็น อะไรที่มันเข้าถึงได้ค่อนข้างง่ายเนี่ยนะครับ Luxury Fashion ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคือเขาก็จะมีความท้าทาย อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งก็น่าสนใจเช่นกันนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว